ลองจินตนาการว่าถ้าเกิดคุณมีเพื่อนสองคนได้เห็นเหตุการณ์บางอย่างที่มีเงื่อนงำเป็นอุบัติเหตุหรืออะไรสักอย่างที่ยังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์มาสนับสนุนเหตุการณ์เดียวกันเลยนะคะ นึกภาพง่ายๆอย่างเช่น เพื่อนคนที่ 1 กับเพื่อนคนที่ 2 เห็นคนตกจากที่สูงลงมาไกลๆ แต่เมื่อคุณลองถามเพื่อนทั้งสองคนว่าพวกเขาเห็นอะไร เราอาจจะได้พบคำตอบที่น่าสนใจ แล้วก็เรื่องเล่าในรูปแบบที่อาจจะแตกต่างกันออกไป เช่น ถ้าเพื่อนคนที่ 1 ของคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เขาอาจจะตอบคุณว่าเขาเห็นอุบัติเหตุ เปรียบเทียบกันถ้าเพื่อนคนที่สองคุณเป็นคนช่างขี้สงสัยชอบตั้งคำถาม ภาพเหตุการณ์คนตกลงจากที่สูงเนี่ยมันก็อาจจะมีคำตอบอื่นที่น่าสนใจมากขึ้น หรือมีการตั้งคำถามมากขึ้นไปอีก หรือบางทีเพื่อนคนที่สองเนี่ยอาจจะมองว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ การที่เพื่อนทั้งสองคนเห็นเหตุการณ์เดียวกัน แต่ว่าพูดกันคนละแบบเนี่ยไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งโกหกนะคะ หรือใครคนใดคนหนึ่งพูดความจริงที่สุด แต่เป็นการรับรู้และเป็นการตีความมาจาก memory bias หรือสภาพจิตใจของแต่ละคน ซึ่งอาจจะไม่ใช่ความจริงแท้ซะทีเดียว วันนี้นะคะพลอยก็จะมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งค่ะ ที่ทำให้เกิดเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างทั้งในแง่โลกอุตสาหกรรมของภาพยนตร์ และในแง่ของเชิงจิตวิทยานั่นก็คือทฤษฎีราโชมอนหรือราโชมอนเอฟเฟกต์ภาพยนตร์สุดล้ำในปี 1950 ที่สะท้อนให้เห็นว่าบางครั้งความจริงที่เราคิดว่ามันแน่นอนเนี่ยอาจจะเป็นเพียงภาพสะท้อนจากมุมมองของเราเอง ขอเกริ่นถึงภาพยนตร์เรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งนะคะ ราโชมอนกำกับโดยอากิระคุโรซาวะซึ่งเปิดตัวในปี 1950 โดยอ้างอิงจากเรื่องสั้นของริวโนสุเกะอาคุตะงาวะ เรื่องราโชมอนและ In a Grove คุโรซาวะเนี่ยนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการฆาตกรรม แล้วก็การข่มขืน ภาพยนตร์เนี่ยเปิดมาในยุคเฮอัน ซึ่งก็คือปีคศ 794 ถึง 1185 ของเกียวโต การตัดสินแล้วก็ระบบศาลในญี่ปุ่นในสมัยนั้นเนี่ยยังคงมีรูปแบบที่ไม่เป็นทางการ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการไกล่เกลี่ยมากกว่าการพิจารณาคดีในลักษณะของศาลแบบสมัยใหม่ ดังนั้นโครงสร้างในการตัดสินจะพึ่งพาบุคคลสำคัญ หรือผู้ที่มีสถานะสูงในสังคมเป็นหลัก ราโชมอนเนี่ยเล่าเรื่องการทำร้ายร่างกาย แล้วก็การฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ โดยเริ่มเรื่องมาคนตัดไม้แล้วก็นักบวชหลบฝนที่ตกหนักอยู่ใต้ประตูเมือง แล้วก็มีการเมาท์มอยกันถึงเรื่องนี้ที่มันแพร่สะพัดไปทั่วเมืองนะคะ ของซามูไรสูงศักดิ์ท่านหนึ่งที่กำลังเดินทางไปในป่าแล้วก็ภรรยา โดยระหว่างทางเนี่ยก็ได้เจอกับโจรป่า แล้วก็มีเหตุการณ์ความรุนแรงต่างๆ ตามมามากมาย เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยพลอยจะไม่ spoil แล้วกันนะ เอาเป็นว่าพอมันเกิดเรื่องรุนแรงขึ้นจนถึงขั้นต้องขึ้นศาลหาคนทำผิด ปรากฏว่าคำให้การของคนในเหตุการณ์ต่างก็มีความจริงที่แตกต่างกันออกไป โจรพูดอีกแบบนึงภรรยาซามูไรก็พูดอีกแบบนึงหรือแม้กระทั่งตัวซามูไรก็พูดอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ทั้งนี้แต่ละคนก็เล่าความจริงที่แตกต่างกัน และไม่มีใครรู้ว่าความจริงแท้ในเรื่องนี้คืออะไรกันแน่ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่สับสนจนคนตัดไม้แล้วก็นักบวชที่ได้ยินเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็มาเมาส์มอยกันเนี่ยรู้สึกสับสนกับเรื่องราวที่มันขัดแย้งกันเองของเหตุการณ์เดียวกัน ไม่ใช่แค่ตัวละครในเรื่องจะงงนะคะ คนดูอย่างเราเองก็ถูกท้าทายด้วย memory bias ที่จะตัดสินเรื่องราวตรงหน้านี้ยังไงดี เพราะข้อมูลที่เราได้รับมาทั้งหมดเนี่ยก็ได้รับมาจากความจริงของแต่ละตัวละครที่บอกเล่ามาแบบจำกัดเท่านั้นเอง ว่าเรื่องไหนที่จริงแล้วใครพูดจริงที่สุดหรือว่าทั้ง3เนี่ย ต่างพูดเพื่อให้ตัวเองดูดีกันแน่ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะบทภาพยนตร์เนี่ยก็ได้สร้างแรงกระเพื่อมออกมานะคะ เป็นคำใหม่ที่เรียกว่า ราโชมอน เอฟเฟกต์ ซึ่งหมายถึงการที่ใครหลาย ๆ คนเนี่ยเห็นเหตุการณ์เดียวกัน แต่ว่าเล่าความจริงออกมาแตกต่างกัน การที่คุโรซาวะให้มุมมองของแต่ละตัวละครเนี่ยเล่าความจริงในแบบของตัวเอง มันก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในการบิดเบือนความจริง ซึ่งเป็นไปตามกลไกธรรมชาติของมนุษย์ ไม่จำเป็นต้องตั้งใจโกหก แต่เป็นเพราะการรับรู้และการตีความของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน ราโชมอนยังแสดงให้เห็นถึงการเชื่อมโยงกับจิตวิทยา โดยเฉพาะเรื่อง memory bias อย่างที่เคยพูดไปเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ และ subjective reality ซึ่งมีผลต่อการตีความเหตุการณ์จริง ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็ได้ท้าทายความคิดของคนดูนะคะว่าเฮ้ยความจริงที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นความจริงที่เป็นจริงแท้หรือเปล่า และบางครั้งการรับรู้ของมนุษย์เนี่ยก็อาจจะไม่สามารถเชื่อถือได้ ทีนี้มาพูดถึงอิทธิพลของราโชมอนที่มีต่อวงการภาพยนตร์โลกกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าราโชมอนเนี่ยถือเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่มีอิทธิพลอย่างมหาศาลในวงการภาพยนตร์โลกเลยนะ เพราะว่ามีผลกระทบหลายอย่างดังนี้ค่ะ 1. การยอมรับภาพยนตร์เอเชียในระดับสากล ราโชมอนเนี่ยเป็นภาพยนตร์ญี่ปุ่นเรื่องแรกที่ได้รับความสนใจจากผู้ชม แล้วก็นักวิจารณ์ต่างชาติ แล้วก็ได้รับรางวัลสิงโตทองคำจากเทศกาลภาพยนตร์เวนิสซึ่งเป็นการยืนยันความสำเร็จของภาพยนตร์เอเชียในระดับโลก ภายหลังจากนั้นเนี่ยภาพยนตร์ญี่ปุ่นก็เริ่มเป็นที่สนใจ แล้วก็ยอมรับในตลาดสากลมากยิ่งขึ้น 2. การเล่าเรื่องแบบใช้มุมมองหลากหลายมิติ หรือ multi perspective storytelling เทคนิคเล่าเรื่องที่คุโรซาวะใช้ในราโชมอนเนี่ยได้ส่งผลให้เกิดการเล่าเรื่องแบบหลากหลายมุมมองมากขึ้นในโลกภาพยนตร์นะคะ ภาพยนตร์อเมริกันอย่าง The Usual Suspect และ Gone Girl ก็ได้ใช้แนวคิดในการเล่าเรื่องที่ซับซ้อน โดยแสดงมุมมองจากหลาย ๆ ตัวละคร ซึ่งไม่จำเป็นต้องเชื่อถือได้ทั้งหมด เทคนิคนี้นะคะ ยังส่งผลให้ผู้ชมนะต้องตัดสินใจเองเกี่ยวกับความจริงในเรื่อง 3 เลยการสำรวจความซับซ้อนของมนุษย์นะคะ ราโชมอนเนี่ยเป็นตัวแทนการเล่าเรื่องที่ไม่ได้แสดงถึงเพียงด้านดีหรือด้านร้ายของมนุษย์เพียงอย่างเดียว แต่แสดงถึงความซับซ้อนของตัวละครผ่านการตีความที่หลากหลาย ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเราไม่สามารถแบ่งขั้วความดีความชั่วของคนได้ง่ายๆ โดยผู้กำกับและนักเขียนบทหลายคนทั่วโลกได้รับแรงบันดาลใจจากการนำเสนอความหลากหลายเช่นนี้ อย่างเช่นภาพยนตร์ดังอย่าง Memento ของคริสโตเฟอร์โนแลนหรือ Pulp Fiction ของเควนตินทารันติโน 4. อิทธิพลในด้านการถ่ายภาพแล้วก็การจัดแสง การใช้แสงธรรมชาติ แล้วก็การเล่นแสงไปกับเงาในป่าของราโชมอนเนี่ยได้กลายเป็นแบบอย่างในการสร้างบรรยากาศที่ให้ความรู้สึกจริงจังแล้วก็ลึกลับ ภาพยนตร์หลายเรื่องนำเทคนิคนี้ไปใช้เพื่อเพิ่มความลึกซึ้งให้กับการถ่ายภาพ และสร้างบรรยากาศที่ดึงดูด 5. การเปิดประเด็นให้ผู้ชมได้คิดแล้วก็ตีความเอาเอง ราโชมอนเนี่ยปล่อยให้ตอนจบเป็นไปในลักษณะที่แบบเปิดกว้างทำให้ผู้ชมต้องพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจเองเกี่ยวกับความจริง ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องที่ท้าทายผู้ชมมากนะ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์หลายเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องให้คำตอบในทุกคำถาม เรียกง่าย ๆ ว่าจบแบบเปิดกว้างนั่นแหละ โดยเฉพาะภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาแบบกระตุ้นความคิด เช่น Inception Birdman หรือว่า Gone with the Wind และนี่ก็เป็นเรื่องราวราโชมอนเอฟเฟกที่พลอยอยากจะเอามาเล่าในคลิปนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเข้าฉายในปี 1950 นะคะ ซึ่งมันเทียบกับพศไทยก็ประมาณ 2493 อ่ะมันล้ำมากเลยนะทุกคน เพราะว่าเราต้องอย่าลืมนะคะว่าในยุคนั้นเนี่ยการรับรู้การตื่นรู้ หรือการตระหนักถึงความจริงที่เป็นจริงแท้ หรือว่าความจริงเชิงประจักษ์เนี่ยมันก็ยังไม่ได้กว้างขวางมากนัก และในแง่งานศิลป์เนี่ยก็บอกเลยว่าไม่ใช่แค่บทภาพยนตร์ที่ทำให้เราเห็นถึงวิสัยทัศน์ของคุโรซาวะที่กว้างขวางมากๆ ในแง่ความคิดหรือจิตวิทยาของมนุษย์นะคะ แต่ในงานภาพงานศิลป์การตัดต่อการถ่ายทำเนี่ยก็มีองค์ประกอบครบรวมให้เป็นหนังแห่งยุค แล้วก็เป็น reference ให้หนังเรื่องต่อๆมาต่อให้ 10-20 ปีผ่านไปอีกหลายๆ ปีเนี่ยภาพยนตร์เรื่องราโชมอนเนี่ยก็จะถูกหยิบยกออกมาเป็น reference อยู่เรื่อยๆเลยค่ะ เขาเรียกว่าเป็นภาพยนตร์แบบ timeless และพลอยขอฝากทิ้งท้ายก่อนจะปิดคลิปนี้ไว้นิดหนึ่งนะคะ ในหน้าจอของเราเนี่ยในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในภาพยนตร์คอนเทนต์หรือว่าจะเป็นสื่อในเชิงข่าวใดๆก็แล้วแต่เนี่ยความจริงที่เราเห็นอ่ะมันก็มีแค่ในกรอบสี่เหลี่ยมเท่านั้น เรารับรู้เฉพาะในมิติที่เราได้มองเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะตีความ หรือการที่เราจะหาความจริงเชิงประจักษ์เนี่ยเราอาจจะต้องใช้หลักฐานสนับสนุนอย่างอื่นมาเพิ่มเติมนะคะ การที่เราเห็นแค่ในสิ่งที่เราเห็นในจอสี่เหลี่ยมเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอในการตัดสินใจ หรือการที่จะไปตัดสินคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งในยุคนี้ที่สื่อมันไปไวรวดเร็วนะคะ เราก็ต้องมีวิจารณญาณให้มากขึ้น ซึ่งพลอยเองเนี่ยก็ฝึกอยู่นะว่าเราก็อย่าเพิ่งรีบไปด่วนตัดสินหรือไปจัดอะไรอย่างรวดเร็วขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าความจริงที่คุณเห็นบนหน้าจอเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความจริงแท้ ก็ถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะพลอยก็อยากจะขอกำลังใจเป็น engagement เล็กๆ น้อยๆในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์อย่างสุภาพพูดคุยกันได้นะคะ ส่วนคลิปหน้าพลอยจะมาพูดเรื่องอะไร ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ